สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ครูหน้ากากดำแดงนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็จะสอนในเนื้อหาเรื่องจำนวนคละนะครับแล้วเราปรับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับวันนี้มีตัวอย่างด้วยกัน3ข้อนะครับน้องๆเรามาเริ่มข้อที่1กันเลยข้อที่1เราจะอ่านว่า2เศษ1ส่วน2แล้วเราก็ปรับแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเราทำยังไงวิธีการง่ายๆคือเราจะไล่จากบนจากล่างขึ้นไปข้างบนนะครับวิธีการคิดของพี่ก็คือจะเอาตัวล่างเนี่ยไปคูณกับตัวกลางคูณพอเราได้คำตอบการคูณเสร็จเราก็จะนำมาบวกกับตัวบนเรามาเริ่มกันเลยคูณกันก็หมายความว่า2คูณ2เท่ากับ4ใช่ไหมพอเราได้4แล้ว4ก็บวก1ก็เท่ากับ5ส่วนก็ยังเป็นตัวเดิมง่ายไหมง่ายข้อที่2ก็เช่นกันข้อที่2ล่างคูณกลางเท่ากับเท่าไหร่2 4คูณ2เท่ากับ8แล้วไปบวกกับ3ได้เท่าไหร่เท่ากับ11มันก็จะได้11ส่วน4ง่ายไหมครับข้อที่3 4คูณ4เป็น16 16บวก3เท่ากับ19ส่วนก็ยังเป็นตัวเดิมเป็นไงครับ3ข้อง่ายๆวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับครูหน้ากากดำแดงด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ